เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็ม Jujutsu Kaisen มูโรในตอนที่ เก้า นะครับซึ่งเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยยังคงวนเวียนอยู่กับอดีตของคอยแล้วก็มารุก่อนที่เขาจะมาที่ดาวโลกนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจบหรือยังนะเพราะมันใช้คำว่า part สองซึ่งไม่แน่บางทีมันอาจจะมี part สามก็ได้แต่จากเท่าที่อ่านเนี่ยมันก็มีแนวโน้มไปไปได้สูงว่าอาจจะตัดจบแล้วครับแต่ว่าถ้ามันยังไม่จบใน part สองก็คิดว่า part หน้าที่เป็น part สามเนี่ยควรจะต้องจบได้แล้วนะครับเพราะถ้าไม่จบเนี่ยเนื้อเรื่องมันอาจจะดูยืดเยื้อไปหน่อยนะแล้วก็เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะมีการพูดถึงตัวละครจากภาคหลักอีกตัวหนึ่งที่ใครหลายคนอาจจะคุ้นหน้ากันดีนะครับแต่ว่ามาเป็นเพียงแค่มีมแก๊กสั้นๆที่ตัวจางเกะตั้งใจใส่ให้มาเพื่อคลายความคิดถึงกันเฉยๆครับเอาว่าก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสำหรับเนื้อหาใน Jujutsu Kaisen มูโรตอนที่เก้านะครับเปิดมาหน้าแรกจะเป็นตอนพิเศษเลยครับโดยตอนนี้เนี่ยจะเป็นการ์ตูนสั้นที่บอกเล่าเรื่องราวของยูกะและซึรุกิในวัยเด็กและถ้าใครยังจำได้จากเนื้อหาในภาคหลักที่จอจานเกกิเคยบอกไว้ว่าแพนด้าเนี่ยได้ย้ายมาอยู่กับตระกูลโอคสึแล้วนะครับเหมือนมาเป็นอุปกรณ์ต้องสาปที่อยู่ในคลังเก็บของของตระกูลโกโจตระกูลโอคสึอะไรประมาณนั้นครับในตอนวัยเด็กครับยูกะเนี่ยก็ได้ไปเรียนใช่ไหมแล้วก็ได้แบบมีเพื่อนๆในห้องเรียนมาเมาบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าพี่ชายของยูกะซึรุกิน่ะจริงๆแล้วแอบชอบสาวที่ชื่อมิซุโฮะนะใช่ใช่ใช่พอดีพี่ฉันน่ะบอกมาแต่ว่ายูกะอย่าเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกใครนะยูกะก็แบบว่าได้สิฉันน่ะไม่บอกใครหรอกแล้วภาพตัดกลับมาทียูกะมันไม่บอกใครจริงๆเว้ยน้องมันเดินมาหาแพนด้าที่ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับแล้วบอกว่านี่รู้ไหมว่าซูรุกิเนี่ยชอบสาวที่ชื่อมิซุโฮะล่ะหลังจากนั้นภาพตัดกลับมาที่ถึงเวรของซูรุกิต้องไปทำความสะอาดคลังเก็บของนะครับในตอนที่ซูรุกิกำลังทำความสะอาดอยู่ครับเหมือนแพนด้าเนี่ยมันก็ได้ตื่นขึ้นเหมือนอาจารย์เกเกะเคยบอกไว้ใช่ไหมครับว่าตัวแพนด้าเนี่ยเหมือนพลังเวทไม่เสถียรจะมีช่วงที่ตื่นขึ้นบ้างช่วงที่ไม่ได้ตื่นขึ้นบ้างนะครับเหมือนช่วงนั้นเนี่ยแพนด้าตื่นขึ้นพอดีก็เลยทักซูรุกิไปว่านี่ซูรุกิสรุปว่านายไปชอบอะไรคนที่ชื่อมิซุโฮะอย่างนั้นเหรอซูรุกิแม่งหันหน้าไปแบบเวอร์ๆแล้วแพนด้ามันก็ยิ้มให้ถือว่าเป็นตอนน่ารักน่ารักทำให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงเจ้าแพนด้าก็แล้วกันนะครับทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อนะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆน่าจำกันได้นะครับว่าตัวลูกสาวของหัวหน้าเผ่าเดสกุนเตนั้นได้ถูกคนจากเผ่าเขายานฆ่าตายไปครับเปิดตอนมาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาต่อจากตรงนั้นเลยนะครับบวกกับมีการอธิบายครับเพื่อนๆยังจำดวงตาที่สามของคอสและมารุได้ไหมครับจริงๆดวงตาที่สามนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวซิมูเรียทุกคนต้องมีครับเป็นของติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับเพราะหน้าที่ของดวงตาที่สามนั้นมันเปรียบเสมือนกับแหล่งพลังงานของโลโลลูกาครับโดยโลโลลูกาเนี่ยจะมีการอธิบายดอกจันไว้ให้นะครับว่ามันก็คือพลังชนิดเดียวกันกับพลังคำสาปที่บนโลกของเราเนี่ยจะเรียกกันว่าพลังเวทหรือพลังคำสาปก็ได้ครับแต่ว่าสำหรับชาวซิมูเรียพลังนี้เนี่ยมันคือพลังโลโลลูกาเพราะงั้นถ้าถามว่ามันคือตัวเดียวกันไหมคำตอบก็คืออาจจะไม่อาจจะแค่มีความคล้ายคลึงกันซะมากกว่าครับแถมตัวคำอธิบายยังมีบอกไว้อีกนะครับผม ว่ามีเพียงแค่ชาวรูเมเลียนหรือพวกคอสมารุเท่านั้นครับจะมีความแตกต่างจากชนเผ่าอื่นๆในดาวซิมูเลียนก็คือพวกเขาเนี่ยสามารถหลั่งน้ำตาในตอนที่ชาวคาวยานตายได้ครับแต่กลับกันครับดวงตาที่สามนี้เนี่ยจะสามารถหลั่งน้ำตาได้เพียงแค่ตอนเกิดและตอนตายสำหรับเผ่าพันธุ์อื่นๆที่ไม่ใช่รูเมเลียนครับแต่ว่าการหลั่งน้ำตานั้นมันส่งผลเสียต่อสมองเป็นอย่างมากที่ถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้เลยครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่การเจรจาต่อครับดูร่าได้ถามว่าลูกสาวของหัวหน้าเผ่าเดสกุนเตเนี่ยถูกพวกชาวคาวยานฆ่าสินะและยังไงต่อทางฝั่งของท่านผู้เฒ่าก็เลยบอกไปว่าชาวเกายานเนี่ยถูกกำจัดออกไปตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนแล้วแต่ว่าทางฝั่งของเดสกุนเตก็ได้โทษพวกเราชาวรูเมเลียนว่าถ้าเกิดไม่ใช่เพราะพวกเราไปยั่วยุชาวคาวยานเรื่องราวแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะงั้นหัวหน้าเผ่าของเดสกุนเตเนี่ยก็เลยเรียกร้องที่ดินครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชาวรูเมเลียนถือครองอยู่รวมไปถึงคลองที่พวกดูร่าเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จด้วยและถ้าไม่ยอมนะครับพวกเขาเนี่ยจะเริ่มเปิดสงครามครับแต่แน่นอนครับว่าชาวรูเมเลียนเองก็รู้อยู่ในใจลึกๆว่าสิ่งที่ชาวเดสกุเตเรียกร้องมานั้นมันคือคำร้องขอที่เห็นแก่ตัวมันคือเรื่องที่พวกเขาเนี่ยเสแสร้งอารมณ์เหมือนอยากจะหาคนผิดให้ได้แต่ทว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับว่าทูตของเดสกุนเตนั้นได้ยื่นจดหมายท้าประลองมาแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆนะครับถ้าสมมติในโลกของเราอำนาจก็คือพวกยศตำแหน่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่ดาวซิมูเรียอำนาจนั้นมาจากผู้ถือครองพลังครับหมายความว่าคนที่อยากมีปากมีเสียงทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยก็ต้องคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นครับและพวกเดสกุนเตเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมก็คือเปิดการประลองกันก่อนครับในการประลองนั้นแต่ละเผ่าเนี่ยจะส่งตัวแทนออกมาแล้วก็ต่อสู้กันถ้าฝ่ายไหนแพ้นะครับก็จำเป็นจะต้องทำตามที่ผู้ชนะเรียกร้องส่วนผู้ชนะเรียกร้องเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ขอที่ดินไปขอคลองไปถ้ามึงมอบให้กูก็จะไม่เปิดสงครามแต่ถ้ามึงไม่มอบกูก็จะเปิดสงครามหมายความว่าก่อนจะเกิดอะไรที่มันเป็นเรื่องเลวร้ายเรื่องใหญ่ๆขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการประลองกันก่อนเพื่อหาข้อยุติครับซึ่งพอได้ยินแบบนี้พวกรูเมเลียนเนี่ยก็ดูเหมือนจะชื่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะในการประลองรอบก่อนของพวกเดสกุนเตคนที่ชนะในการประลองครั้งนั้นก็คือตัวดูร่านั่นเองครับและแน่นอนครับว่าตัวดูร่าก็ตัดสินใจที่จะเป็นตัวแทนของรูเมเลียนในการต่อสู้กับพวกชาวเดสกุนเตให้ครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับพวกคู่ต่อสู้ที่ตัวดูร่าจะต้องเจอด้วยเนี่ยก็คือดาบุระนั่นเองการลงมาในสนามของดาบุระนั้นก็ทำให้รูเมเลียนทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ทันทีครับว่ามันนั้นอาจจะไม่ได้กินหมูอีกต่อไปและความน่ากลัวของดาบุระบวกกับออร่าเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูร่านั้นตายในการแข่งขันครั้งนี้เลยก็ได้ครับตัวดูร่าเขาก็ไม่ได้สนใจชีวิตของตัวเองครับและดูเหมือนว่าจากบทสนทนาครับสองคนนี้เนี่ยน่าจะเคยเป็นเพื่อนและรู้จักกันมาก่อนด้วยเพราะว่าตัวดูร่าเนี่ยได้มีการถามดาบุระว่าน้องสาวนายเป็นไงบ้างทางด้านของดาบุระเนี่ยได้เงียบไปครับเลยทำให้ดูร่ารู้ว่าน้องสาวของดาบุระถูกจับตัวอยู่หรืออาจจะถูกเอาไปใช้เป็นตัวประกันอะไรแบบเนี้ยครับดาบุระก็เลยบอกว่าตามคำสั่งแล้วฉันต้องสู้กับนายจนตัวตายฉันขอโทษนะเพื่อนฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีดูร่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลไป ยังไงผลลัพธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว แต่ก่อนจะสู้กันฉันมีอะไรอยากจะพูดนะ ว่าแล้วดูร่าเนี่ยก็ได้พูดความจริงทั้งหมดออกมาครับว่าจริงๆแล้วพวกเดสกุนเตเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากนะครับและสงครามที่เกิดขึ้นที่เอาพวกชาวคอยานมาเกี่ยวข้องเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความโลภของชาวเดสกุนเตที่ต้องการหินแร่วิเศษที่มีชื่อว่ามูลครับโดยเจ้าหินแร่ที่มีชื่อว่ามูลนี้เนี่ยมันคือหินวิเศษที่สามารถเปลี่ยนแปลงความสามารถของโรลูกาหรือพลังเวทของชาวซิมูเรียให้กลายเป็นรูปแบบพลังงานที่ดูทรงพลังได้ครับสุดท้ายแล้วดูล่าเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สันติเขาเองก็หวังว่าเดสคุนเตเองจะยอมรับว่าชาวรูเมเลียนนั้นคือเพื่อนบ้านของพวกคุณครับก่อนภาพจะตัดกลับมาอีกทีทุกคนเนี่ยได้แต่นั่งน้ำตาไหลครับเพราะว่าดูร่านั้นได้ถูกดาบูระฆ่าจนตายครับแม้กระทั่งตัวมารุเองก็ยังจะกระโดดเข้าไปซัดดาบูระด้วยความโกรธเลยครับถึงขั้นตะโกนออกมาประมาณว่ามึงมึงชื่อดาบูระใช่ไหมกูจะจำชื่อของมึงไว้อารมณ์แบบแค้นมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้ต้องอธิบายนิดนึงครับเผื่อทุกคนงงว่ามารุเนี่ยมันแค้นแบบอยากแก้แค้นงั้นเหรอถ้ามันอยากแก้แค้นจริงเนี่ยทำไมมันถึงทำงานให้กับดาบูระตามที่เราเห็นในตอนที่หนึ่งล่ะคำตอบคือเหตุผลที่มารุตะโกนแบบนั้นเนี่ยเนื่องจากดาบูระครับไม่ได้ใช้พลังที่แท้จริงของตัวเองเหมือนแบบใช้พลังกักๆในการฆ่าดูราครับพอเห็นแบบนั้นเนี่ยมารุก็เลยรู้สึกว่าเหมือนดูราถูกหมิ่นเกียรติของนักรบอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยต่อให้ดูราจะอ่อนกว่าดาบูระแต่เองก็ควรจะเอาจริงเพื่อให้เป็นเกียรติของนักรบหน่อยไม่ได้อย่างนั้นหรอทางด้านของดาบูระก็ได้พูดด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อยบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้ก่อนที่ในที่สุดนะครับจะมีความจริงเปิดเผยว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยเคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนก็คือดูราและก็ดาบูระนะครับก่อนที่ชนเผ่ารูเมเลียนและชนเผ่าเดสกุนเตเนี่ยจะแตกคอกันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกจากกันนะครับและดูราก็เป็นคนเดียวด้วยที่รู้ว่าความแข็งแกร่งของดาบูระนั้นมีมากขนาดไหนแต่เนื่องจากดาบูระเนี่ยไม่อยากเป็นจุดสนใจแล้วก็เกลียดการต่อสู้คือเป็นคนที่มีพลังต่อสู้สูงมากนะครับแต่รักสงบหลังจากการตายของดูราก็ได้มีการจัดพิธีศพให้ครับในตอนนั้นก็จะมีฉาก flashback เล็กๆของตัวมารุแล้วก็คอสที่เคยถามกับดูราว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคืออะไรดูราเนี่ยก็เลยอธิบายความหมายของเพื่อนบ้านไปครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันครับที่ชาวรูเมเลียนบางคนนะครับก็ได้บอกว่าไหนๆพวกเราก็พ่ายแพ้แล้วก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาต้องสูญเสียคลองแล้วก็สูญเสียพื้นที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับทำไมพวกเราไม่สู้ให้ตัวตายไปเลยล่ะจาบาก็เลยบอกว่านี่แกโง่หรือไงหน้าที่ที่แท้จริงของนักรบนั้นไม่ใช่การสู้จนตัวตายแต่คือการปกป้องผู้คนเด็กและสตรีต่างหากล่ะซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเศร้ากันอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีคนตะโกนพูดขึ้นมาว่าแกมาทำอะไรที่นี่ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือดาบุระนั่นเองครับดาบุระได้มาบอกกับคอสและมารุว่าดูรานั้นได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ให้กับพวกนายว่าแล้วดาบูระก็พาพวกชาวรูเมเลียนบางส่วนนะครับมายังสถานที่ที่เคยขุดคลองและถ้าใครยังจำได้ในตอนขุดคลองมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดูราได้บอกกับคอสและมารุในวัยเด็กว่าพวกนายเนี่ยอย่าไปยุ่งกับหินตรงนั้นซึ่งหินที่ว่านั้นเนี่ยก็คือหินมูลทั้งหมดเลยครับมันคือหินแร่วิเศษของชาวซิมูเรียนั่นเองครับทุกคนก็ตกใจเลยว่าดูราเนี่ยได้ขุดหินแร่นี้ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่พอลองอ่านสถานการณ์ดูอ่ะก็เป็นไปได้เพราะว่าพื้นที่ที่พวกเขาขุดคลองเนี่ยมันอยู่ในเขตของชาวเขายานซึ่งพวกชาวเดกุนเตเนี่ยไม่ค่อยอยากมายุ่งเกี่ยวอยู่แล้วเพราะงั้นมันก็เลยเหมือนซ่อนหินนี้ได้เว้ยก่อนที่ในตอนนั้นครับหินมูลทั้งหมดที่ดูร่าเตรียมไว้มันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับพลังโรโรรูกาหรือพลังเวทของคอสและมารุนั่นเองครับก่อนที่มารุจะพูดกับทุกคนว่าเอาล่ะออกไปค้นหากันเถอะสถานที่ที่พวกเราจะสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยก็คือตอนเนี้ยพื้นที่ที่ชาวรูเมเลียนเหลืออยู่มันมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นใช่ป่ะและ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมันไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้ยังไงก็คือตายอยู่ดีครับชาวรูเมเลียนเนี่ยก็เลยบอกว่าสถานที่แบบนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงงั้นหรอมารุก็เลยบอกว่ามันต้องมีแน่นอนมันจะต้องมีดาวดวงใดดวงหนึ่งที่ต้อนรับการมาของพวกเราแน่ๆเพราะงั้นพวกเราจะเดินทางออกจากโลกใบนี้เราจะไปจากซิมูเรียพอได้ยินแบบนั้นรูเมเลียนเนี่ยก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยเราจะเดินทางออกจากโลกงั้นเหรอก่อนที่ดาบูระจะพูดขึ้นมาว่าฉันเองก็จะไปกับพวกนายฉันสัญญาว่าฉันจะปกป้องพวกนายทุกคนเองมารุก็เหมือนจะพยักหน้าแล้วบอกว่าเอาละไปกันเถอะทริปเดินทางอันไกลโพ้นเพื่อตามหาเพื่อนบ้านของเราดังสิ่งที่ดูร่าปรารถนาไว้และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Jujutsu Kaisen มูโดโรตอนที่เก้าครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการพูดคุยตัวเต็มของเนื้อหา Jujutsu Kaisen มูโดโรตอนล่าสุดเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเนื้อหาในตอนนี้อาจจะดูอ่อมๆไปหน่อยใช่ป่ะเพราะตัวเนื้อเรื่องมันยังไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเนื่องจากข้อมูลแบบมันยัดมาเยอะมากถ้าเทียบกับช่วงภาคหลักที่เราแบบเจอฉากบูแอคชั่นเยอะๆสำหรับภาคนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ไปถึงขนาดนั้นแต่คิดว่าในช่วงหลังๆเนี่ยน่าจะมีเปิดศึกกันแน่นอนครับแต่จากเนื้อหาในส่วนเนี้ยของชาวโรเมเลียนที่เดินทางมาจากดาวซิมูเรียเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าพวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็ล้วนเป็นคนดีผมก็เลยนึกภาพไม่ออกเว้ยว่ามันจะมีจุดแตกหักตรงไหนที่จะทำให้สงครามเกิดขึ้นระหว่างผู้ใช้คุณไสยที่ญี่ปุ่นกับพวกมนุษย์ต่างดาวที่ลี้ภัยมาจากซิมูเรียเอาว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming